นะมันจะไปมือใด
ได้ยินแต่มันเว้า
บ่ไปทางไหนก็ทางมัน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วดารารับเชิญสองยายจาไมก้า พาเมื่อย ไปไสพ่อใหญ่
โอ้ยมาทางผีเลี้ยวมาเบิ่งเห็นเขาซุ่มๆมาทางผีคือเขาสิมีแนวกิน
<laughs> คือเขาดังดีแท้
ก็เลยมา ลมมันไปข้างบน
<laughs>
ถือกินหอม
หอมยัง
หอม หอมใบเลิศนะ
ใบเลือดตาท้องหอมแล้ว
<laughs>
ตัวนี้สิมาหอมมดแดง
มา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  เพื่อนเฮ็ดให้กินอยู่
เออมาได้เลยจ้า
โอ้ยเห็นกูเห็นหัวกระไดจืดว่ะ
จัก
เออ
ย่างต้มมาบ่ได้บ่จังอ้อมตีโค้งอยู่มาพี่บัดนี้ ไวๆแน่
โอ้ยพี่จะได้บ่ทันได้นั่งหมองกินอยู่
บ่มาพี่เขาอยู่บ่งพี่
ฮะ
เบิ่งกลัวสิอ้อมมา มามามา โอ้ยเนาะค่ะจะแม่นรับเชิญกลัวสิได้ เอาเคลียร์พื้นที่ให้เบิดหลายอันใดก็ปัดล่ะมานั่งโลงโปก
ส่วนด้น
โอ้ยนางจะได้สิแม่นางโปลงไต่จะได้ก็ต้องนั่งทึ่งๆ
พี่เทิงๆกับเทิงๆ อ่ะ
มึงเนี่ยแดงก็ยังแต่เปลือก
นั่งลง
เออ
ไหนอันนี้ก็ยังแต่
อ้าวนี่
น้ำมันมันมีหรือ
กินคาราแม่
กู
แกได้บ่ตะโดย เขาเอาหยังให้กิน แกแต่โดนๆ
อุ้ยขนมแกจะไรจีกมันจีกบ่ได้ดีนั่น
โอ้อันนี้เป็นหยังจะจีบบ่ได้
นั่นว่าจีกบ่ได้ในเขามัน
จีบ่ลามันจะกิน
นี่ดาก็
ตอนนี้คุณยายทำ เจียวหอมเจียวกระเทียมเจียว
กูไว้กูมันเพื่อแต่ก่อน
ตะไคร้สิเฮ็ด
กู
อิหยังก่อมดแดง
เฮ็ดเมียงมดแดง
เมี่ยงมดแดง
เอาบักพริกเอาเลย
ก็ทอดบักพริก
หมอเนี่ยเราสี่ห้าเทื่อก็บ่แตก
ตะโดยเว้าอิหยังเดาๆเดวๆ
<laughs>
บ่ลูก
เอา
เออ
แล้วก็คั่วมดแดงที่ต้มแล้วคั้นน้ำส้มออกแล้ว
เออ
คั่วใส่น้ำมัน แซ่บๆด้วยยาย
แซ่บ
แซ่บแท้ แซ่บเกลี้ยงแท้ๆ
แม่นบ่ยังเร็วด้วยจ้า
เอา
แล้วก็ เอาใส่ในนี้ใส่ในนี้เลยวะ
บ่ฮู้เจ้าเคยเฮ็ด
เอา ใส่ในนี้เลยก็ได้
เอาหอมทอดพริกทอดตะไคร้ทอดคนลงไป
เออ เขาเอิ้นเมียง
น่าจะมีพริกสดซอยใส่ตอนอันนี้นะ
เนาะ แม่นเอาบ่พริกสดแจ่วอีกก็ได้คันบ่
โอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บแซ่บนำรสดีแซ่บนำผักหมู่นั่นแหละซับผักห่อเมี่ยง โอ้ยกินเบิดนี่อีพอร้อย
เอารสดีใส่
มันมีนะ
กินเมียง
สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ยจะแม่น
โอ้ยยายก็เฮ็ดเฮ็ด
โอ้แขนใหญ่สองยายจะไม่กล้าพาเมื่อยยายจะไม่กล้าพาเมื่อย
สวัสดีจ้า
อุ้ยมืดเนาะหน้าดำ ยายจะไม่กล้าพาเมื่อยสิพามากินมดแดง
เอามา แซ่บเอาผงใส่เอาใส่อยู่บ่
เฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่ฮู้คือกันคนเฮ็ดจั่งใดจังมาถามคนบริโภค
ใส่ผัก แซ่บอยู่เนาะ
ต้องเฮ็ดให้เรียบร้อย
เอาสิมึง
มา
ใส่บ่
คลิปเก็บตก
ว่าถามหมู่เขา
อ๋ออยาก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเขาเจอสิซีมให้เบิ่งหอมหน่อยอันนี้หน่อยเนาะ
เออมันหน่อย
ตะไคร่เป็นเต็มๆ
เพราะว่าแต่มันจะบ่หลายปั่น
เมียงมดแดง
สวัสดีครับ
อืมอืม อืม อืม
สวัสดีค่ะ
ว่าเห็นอยู่
เจอใบซับผู้
แซ่บแซ่บ
ไหน ใส่รสดีเหรอครับ
อืม
ไม่เหรอ
ไป ไป เออ
กล่องนี่เลยขึ้นมือดูว่าดูว่า
บ่เห็นเลย
อืม อืม
พอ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 
เดี๋ยวได้
มา
มากินได้ชุ่มหมูเห่า กินบ่เป็นดอกฮะ
บอกกับสอนเขา
จังสิแหละสิเป็นหยัง ก็ยังว่าบากับบ่าไปนำกัน
มันได้เลียมือเดียว
เออ ก็ของห่วมกันมาพอเฮง
แซ่บอยู่แซ่บอยู่เนาะ
เดินสายเดียวกันแล้วเนาะพี่น้อง ตาโดยก็ยังบ่ย่าน
อื ม
ว่าซั่นว่า ตาโดยก็ยังบ่ย่านบ่า
อุ้ยว่าแต่มันน้อยๆเลยใส่ หอมน้อยหอมน้อยโพด
จังซี่
อืมแซ่บอยู่
เนาะแซ่บอยู่หอมน้อยโพดเนาะ
เนาะอีหลีแหละ
อืม พ่อบ่บ่
บ่
มาแล้ว
แซ่บอยู่เลย
อืม
แซ่บอยู่
อืม อืม
อืม
อ่อน
เอ้า
อืมเอาไปสุกไหม
อบอีกหน่อย อืม
มันสมบ่แห้ง
หอมน้อยโพดเนาะ
เอากลัวสมด้วยป่ะเนี่ยสมไม้ป่ะเนี่ย
อืม
มันบ่ทันแห้งแฮะ
เอากินเอาแบบอันนี้เลยก็ได้
เจียวใบกระโดน ใบชะพูอืม
เออใส่หน่วยมันเป็นไงวะ
ใบชะพูบ้านบกโหกหลายหลายแหมตาโดน
อืมมันต่างอ่ะ
อืม มันบ้านเฮาคือหายากอะ
มันเด้อพี่น้องมันเด้อมากินด้วยกัน
บ้านเฮากินดีเนาะ
อืม
อีสานก็บ่เหลือกูจะแบบบ่หยังบ่
อืม บ่ทมเลย นะ อืม
อืม
แก้วหอม มันหยัง
มองเลย
แก้วหอมมันเลย เยี่ยมเลย
นะ
หอมสดๆหอมทอดก็มี
อืม เดี๋ยวบ่มีเจียวหัวหอมดีสั่ง ว่าแล้วมันสิเปลือง
เปลือกก็เอาเงินแม่
บ่เชื่อ
ว่าพอดีเลยว่ะ
พอดีเนาะมันเนาะตาโดยเนาะ
เนาะ
อืม
แซ่บดียังวะ
นั่น ใส่บักพริก
เห็นว่า เห็นว่ากี่ไร
แต่พี่ก็จังหน่วยหนึ่ง
เห็นว่าขี้ลายก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่เป็นบางอย่าง
เห็นว่าเออ เออเป็นคือกันแหละ
หัวมดแดงแซ่บแต่ว่าต้มมาม่าบ่แซ่บ
เออทอด
มาตัวหมักอยู่
ทอดไข่ก็ไหม้
ทอดไข่ทำไม มาเด้อพี่น้องมากินทุกผู้ทุกคนนะยาย หามาแล้วก็ต้องมาเฮ็ดกินเนาะตาทองเนาะเอาอีกเด้อเฒ่าเด้อ
โอ้อืม
เอิ้นที่ละเอิ้น
6 7
ช่องบ้านน้อยที่ละ
มาเด้อ
กระเพ็ง
ตาเพียงสายรอยายอาดเอ้ย
เออ กูเกลียดอยู่ปองได้ละมึง
เออ ไปตัวใจเขียดเด้อ เพิ่นว่ากันหัวหลอกกัน
ตัวกับเมีย
ว่าเขาเมียเพิ่น
กู
เราว่าไปหุ่นไหน
โตแตกโตแตก
เราว่าไปสิขอผู้ใดเราว่า
แม่
อุ้ยมีหอนแม่งนี่ตัวนี้
เขาบ่ได้อยู่นะเขาบ่ทันหูเนาะ
แซ่บตัวละ ก็แซ่บอยู่ เพียงแต่ว่าเล่าจังซี่ก็ได้ ก็อาศัยได้อยู่ เป็นแนวกินเล่น
แม่
อันเล่นเพิ่น
ก็ด้วยอันนั้นก็แซ่บ
อันไหน อันนั้นไหน
นี่น้ำมันนะเขาเรื่องหยัง
บ่ฮู้อันนั้น
เขาเรื่องหยังเก่า แม่ปีงมัน
อุ้ยแม่เปงมันก็โตแสบอยู่แล้วตัวนั้น
แม่ปีง
ของมันราคาแพงจะว่าโลละจักบาท
โลละ100
โลละ800
นะ
อันนั้นแหละ
แซ่บดี
อาจารย์เขาสิขายแพง
แม่น
อุ้ยแซ่บอยู่พี่น้องบ่สมเลย
ใบซับผู้อ้วนและใบอันนี้กันเนาะ
หั่นออกแล้วก็ต้ม
รอก่อนให้เยอะเลยให้กินก่อน อย่าไปเห็นกินเองเด้อ
เด้อกินหน่อยเอ้ย
มันก็เพื่อนเถิน
อืม
โตกับมาก
นี่แหละ แต่ตาทองแงอยู่ปานนั้นแหละ มีหยังหลาย
นี่เห็นบ่ล่ะมึงก็เอาคนน้อยเอาบ่หมดเลยนั่งอันนี้มึงไม่แต่
นั่งทางไงอยู่
นั่งยังเลย
ก็อันนี้เนาะไอ้ล่ะอันดับ
เมียอยากเมียอยากให้อากาศ
เคยลองบ่ เออ
มันรู้มากนะ
รู้มาก บาดเป็นตาหน้าแซ่บ อือหือ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม อือหือ
อืมบ่เผ็ด
บ่เผ็ด
โอ้ย
เหลือแน่น้อยหนึ่ง
บางอย่างเต็มกระบะ
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เริ่มมาเด้อ
คนอยู่เสมอคนอยู่เสมอเซเว่นนี่ลง
อืมลงหน้าลงหลัง แซ่บแซ่บแซ่บ อืม
แซ่บบ่ตาโดย
อืม แซ่บบ่แซ่บก็กะละมังหนึ่งก็เหลือน้อยๆแล้วเนาะกระโดด
แซ่บอีหลี จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บอีหลี
สวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ